แม่น มันลมมันบ่ตก
ยามมื้อเช้าไปกะ
แม่นครับ ขอบคุณครับ แม่น ซื้ออะหยังน้อ
โอ้ ซื้อหยังมาซื้อ
นี่ นี่แหละ
แม่นบ่ พักอยู่ไส
นี่ผมพักอยู่ใกล้ๆ นี่
แม่นสบาย
แม่น ครับ ไปแล้ว
ครับพี่เลือกกันได้เลยนะครับ บาทเลย ร้อนๆ เลยครับผม
ทุเรียนเนาะพี่น้อง น่ากินทุเรียน ครับผม ชิมเลย สวัสดีครับ FC พ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะ ว่าสิอยู่ทางฝั่งไทยหรือฝั่งลาวพี่น้องเอ๋ยเนาะ หรือต่างประเทศนะครับนะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบตู้คำปันสุขนะครับ มาเจอวันนี้พี่น้อง สิพา FC เนาะ ไปเลาะตลาดนะครับนะ ไปเลาะตลาดวันจันทร์ ตลาดเย็นเนาะ ตอนแลงๆ นะครับ อากาศมื้อนี้ก็ โอ้ย พี่น้อง ฮ้อนฮ้อน แนวมื้อแลงนี่สิรอดบ่เนาะ ตู้คำก็นอนหากะตื่นพี่น้องเอ้ยเนาะ นอน โอ้ย ฮ้อนคักอีหลี ตื่นมากะอาบน้ำเย็นๆ แล้วก็สิพา FC เนาะ ไปเลาะตลาดพี่น้องเอ้ยเนาะ อย่าลืมพี่น้อง อย่าลืมเด้อเนาะ นี่พี่น้อง สบู่นะครับ สบู่ขมิ้นสมุนไพรนะครับนะ ผู้ใดสนใจสั่งได้เด้อ สั่งซื้อได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ก้อนละ 70 บาทนะครับนะ ใช้ดี หน้านิ่มนะพี่น้อง ผิวนิ่มนี่พี่น้อง ผิวนิ่ม ผิวเนียนนะครับนะ ลดฝ้าลดสิวพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่เชื่อลองไปใช้เบิ่งนี่พี่น้อง สบู่ขมิ้นสมุนไพรนะครับนะ พร้อมหรือยังพี่น้อง พร้อมแล้วบ่ครับ ถ้าพร้อม ไปเลาะตลาดกันกับตู้คำมื้อนี้ สิมีหยังแน่เนาะพี่น้องเนาะ จังใดก็ฝากแน่พี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ตู้คำแน่เด้อเนาะ แล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาให้ตู้คำพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณหลายๆ นะครับนะ สำหรับคลิปนี้เนาะ สิเป็นจังใดไปเลาะตลาดมื้อนี้ ไปเบิ่งนำกันเนาะ บรรยากาศ ไปพี่น้อง Let's go โอเคครับพี่น้อง ตัดภาพมาเนาะ อยู่หน้าห้องคือเก่าพี่น้องเอ้ย บรรยากาศเนาะ คือฝนสิตกนี่พี่น้อง ไปๆ เดี๋ยวเราจะไปตลาดกัน ไปแวะลิ้นเลาะ บรรยากาศดีเลย ยิ้มดีแท้ลุงนี่เนาะ ยิ้มตลอดแท้ <laughs> ไปพี่น้อง เลาะ เลาะ
มีต้มบ่
บ่ บ่ เขาเจ้าต้มอยู่ เฮาได้กินนำเขา พากันเฮ็ดหยังอีกเลย โอ้ ไปพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ไปเลาะตลาดกันมื้อนี้เนาะ อันนี้ก็หม่องตู้คำอยู่นะครับนะ เป็นอู่รถ <laughs> ป้า คันนี้เนาะพี่น้อง อยากได้เด้เนาะ ชาตินี้คือสิบ่มีบุญวาสนาได้ขี่ได้ขับดอกพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิฝนสิตกห้ำเนาะ เพราะว่ามืดฝนมาแล้วนี่ เดี๋ยวลงก่อนพี่น้อง โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ ตู้คำก็จุดลงไปนี่เมื่อกี้ เพราะว่าเพิ่นตีแบดอยู่เนาะ บางเทื่อเฮาถ่าย บางเทื่อเพิ่นบ่อนุญาตให้ถ่ายจั่งซี้นะพี่น้อง แต่ว่าตู้คำก็ถ่ายบรรยากาศแลงๆ จั่งซี้แหละเนาะ ให้เบิ่งพี่น้อง ก็บ่ฮู้ว่าสิไปถ่ายหยังเนาะพี่น้องเนาะ ตื่นก็ตื่น 5 ทุ่มเที่ยงคืนนะครับนะ ออกงานไปซื้อของ กลับมาตี 1 เพื่อจัดของแล้วก็ตี 5 แล้วก็ออกไปขายของเนาะครับเนาะ ออกไปขายกลับมาก็นอนพักผ่อนเมื่อยพี่น้องเอ้ย ก็บ่ฮู้สิได้ถ่ายหยังเนาะ เพราะว่าถ่ายก็วิวก็บ่ค่อยดีครับพี่น้อง มันบ่มีคอนเทนต์ดีๆ นะครับนะ ตู้คำก็กราบขอโทษขออภัย FC นำนะครับ ที่ว่าเข้ามาเบิ่งแล้วไร้สาระแน่ บ่มีสาระแน่เนาะ ก็กราบขอโทษนำหลายๆ พี่น้อง ประมาณพุ้นแหละนะครับ ตู้คำขึ้นไปบ้านก็ไปถ่ายบรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา ให้พ่อแม่พี่น้องรับชมรับเบิ่งนำกันเนาะครับ โอ้ หมากลำไยพี่น้อง ลำไย เพราะว่าตู้คำก็ขึ้นไปเกี่ยวข้าวพี่น้อง จะขึ้นไปเกี่ยวข้าว สิขึ้นไปเกี่ยวข้าวนะครับ คือมั่ว เห็นตู้สีถ่ายลงเนาะครับ เห็นตู้สีถ่ายลงแล้ว ป๊าด พี่น้อง ข้าวออกพวงเลยเด้ มีแต่ว่าอีกเดือนหนึ่งพี่น้อง อีกเดือนหนึ่งสิได้เกี่ยว เดี๋ยวตู้คำก็จะขึ้นไปเกี่ยวข้าวคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวก็ขึ้นไปถ่ายบรรยากาศบ้านๆ ทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านนอกให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้อง เนาะ คิดเห็นตอนสมัยยังเรียนพี่น้อง
ไม่ใช่หมุนดิ ตัด
<laughs> เห็นแล้วก็คิดฮอดตอนนักเรียนเนาะพี่น้องเนาะ เด็กน้อย โอ้ย ตกแท้มื้อนี้เนาะ คือมาไวแท้ <laughs> เอ้า เพิ่นเช่าอยู่หม่องเดียวกันกับตู้คำ เพิ่นอยู่ชั้นล่างพี่น้อง ตู้คำอยู่ชั้นเทิง อ๋อ ตกบ่พี่น้อง มืดมาแล้วพุ้น ตกแท้ ลมมาแล้วนี่ รอดไหม รอดไหม ไม่รอด ไม่รอดเนาะ <laughs> มันร้อนมากวันเนี้ย ใช่ ร้อน ตกแน่นอน ไม่รอดพี่น้อง เพิ่นว่าบ่รอดเด้อครับ ฝนสิตกนี่ ไป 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 เข้าไปเบิ่งตลาดมีหยังแน่ เข้าทางใดพี่น้อง โอ้ คนบ่หลายพี่น้อง เพราะว่ามืดฟ้ามืดฝนมาแล้ว ถ้าลมนี่บ่ตก ตู้คำเชื่อว่าบ่ตก ลมมันสิพัดก้อนเมฆไปเบิดเลย ไผๆ ก็ย้านฝนตกนะครับเนาะ เตรียมกันเบิดแล้วนะครับ เตรียมฮ่มเตรียมหยังนี่แหละพี่น้อง เพราะว่าย้านฝนตก หม่องเก่าหม่องเดิมนะพี่น้องเด้อเนาะ มืดฟ้ามืดฝน ถ้าลมมานะบ่ตกดอก โอ้ ร้านนี้คือขายดีแท้ โอ้ เย็นเนาะ อยู่ห้องฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย โอ้ เก็บกันหมดแล้วพี่น้อง เพิ่นย้านฝนเด้ โอ้ มื้อนี้เปิดเพลงให้ฟังครับ ครับลุง
ตรงหน้าวัดนี่แหละ ตรงร้านนี่แหละ
ติดเงินใส่นี่บ่พี่น้อง เบิ่งของก่อนพี่น้อง เบิ่งของมรดกโลก มรดกเก่าบ่ อีหยังนี่พี่น้อง <laughs> มีเบิดเนาะ อันใดก็มีเบิดนะครับ รองเท้านะครับ รองเท้า อ๋อ พระก็หลายแท้พี่น้อง บ่ตกดอกพี่น้อง บ่ตกดอก ตู้คำเชื่อว่าบ่ตก มันลมนะครับ ก็ตู้คำเชื่อว่ามันบ่ตก มันลม เก็บกันเบิดแล้วพี่น้อง ย้านฝนตก ป๊าด คันนี้คืองามแท้พี่น้อง รับซ่อมจักรยาน หมกหน่อไม้คือเก่าแล้วตู้คำ ครับ แม่น มันลม มันบ่ตก
ยามมื้อเช้าไปกะ
แม่นครับ ขอบคุณครับ แม่น โอ้ นี่พี่น้อง ตู้คำหมกหน่อไม้ หมกปลาดุกคือเก่าเนาะ <laughs> ราคาเจ้าดำ เอ้ย เจ้าเดิมเจ้าเก่า ตู้คำ ลวกผักนี่พี่น้อง อ๋อ แต่แซ่บเนาะ นี่แหละอาหารตู้คำครับ ลวกผักพี่น้องเอ้ย ลวกผัก แล้วก็อาหารบ้านนอกบ้านนอกเฮานี่แหละเนาะ สิกินหรูกินแพงก็บ่มีเงินนะครับ บ่มีเงินซื้อกิน กินอาหารบ้านๆ เฮานี่นะ ข้าวเหนียว แจ่วปลาดุก พอ
มาแล้วจ้า น้ำพริกข่ากะปิมะม่วง กับกุ้งค่ะ
มาแล้วจ้า
20 บาททุกอย่างพี่เอาไปเลย
มาแล้วจ้า
อันนี้ถุงเท่าไหร่คะ 20 บาท ใส่สีแดงเลย
ขนมจีบมาแล้วจ้า
40 จ้า อร่อยนะคะ รวมได้เลยเนี่ย เอาแบบไหนก็ได้ 20 บาทก็อิ่มละ น้ำพริกมีสามอย่าง กินไม่หมดเข้าตู้เย็นจ้า อร่อยจ้า
ก่อนไหมจ้า ไม่ใช่ของโชว์เลยครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมเลยครับ มีมาทุกห่อเลยครับ อะไรดีครับ
เงาะโล 45 พี่น้อง คิดอยากจะกินเงาะ คิดอยากจะกินเงาะ อันนี้ 40 ร้านนั้น 45 หรือว่ามันดีกว่ากันบ่ จังไหนมันสดกว่ากันบ่เนาะพี่น้อง เงาะ เงาะ
มันร้อนๆ อ่ะ มันตากแดดลูก มันตากแดด
คนหลายอยู่เด้ครับพี่น้อง คนหลาย โอ้ ปิ้งกบก็มีพี่น้อง น้ำส้มครับ สองแก้ว
สองแก้ว
ครับผม
กลับบ้านใช่ไหม เอาแบบแข็งแล้วเอาแบบน้ำ
แบบไหนก็ได้
เอากี่แก้วลูก
เฉาก๊วยไม่มีเหรอ
ไม่มีค่ะ
ตลาดพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ฝนกัน นี่แหละทำมาค้าขาย ขอบคุณครับ ไปพี่น้อง เลาะต่อ ของสด ພຸ້ນນະພີ່ນ້ອງ ໜີຟ້າໜີຝົນກັນเนาะ ຢ້ານຝົນຕົກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັ່ງໃດຊັ້ນ ນີ້ແຫຼະຊີວິດແມ່ຄ້າພໍ່ຄ້າเนาะครับเนาะ ຝົນຕົກກະຮຸບເມືອ ຂາດທຶນ ບໍ່ໄດ້ຂາຍ <laughs> ກະໄວ້ຂາຍມື້ໃໝ່. ປາພີ່ນ້ອງ แกงส้ม โอ้ยเนาะ วันหยุดก่อนพี่น้อง วันหยุดก่อนຈັ່ງแกงเนาะครับเนาะ เป็นไงพี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้ ม่วนบ่พี่น้อง ตู้คำกะบ่ฮู้สิถ่ายหยังเนาะ ลงให้ FC พ่อแม่พี่น้องได้ชมได้เบิ่งกันนะครับนะ ตู้คำกะถ่ายย่างเลาะตลาดเล่น บรรยากาศให้เบิ่งเนาะครับเนาะ อยู่บ้านเฮากับอยู่ทางนี้เป็นจั่งใดจั่งใด พี่น้องกะเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะ โอ้ เสื้อผ้าก็มี ผลไม้ขายดีคักเนาะ พี่น้อง ผู้ ผลไม้ขายดีแฮงอีหลีพุ้นนะพี่น้อง ป๊าด คนรุมเต็มเลย ซื้อหยังเนาะ
โอ้ ซื้อหยังมาซื้อ
นี่ นี่แหละ
แม่นของพักอยู่ไส
นี่ของพักอยู่ใกล้ๆ นี่ แม่น
โอ้
ครับ ไปแล้ว ลูกค้าพี่น้อง ลูกค้าผมเองเนาะ อยู่พุ้นละ มาย่างตลาด เพิ่นเก็บเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เบิ่งทุกท่าน ซื้อหมากเงาะมากินบ่ กับลูกชิ้นบ่เนาะพี่น้อง มาย่างตลาดผู้เดียวเด้อพี่น้องมื้อนี้ บ่มีไผมานำ ปกติตู้คำบ่ได้ออกดอกพี่น้อง กะอยากออกมาถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้อง FC นะครับ ชมรับเบิ่งนะครับนะ โอ้ วัดเพิ่นกะงามงามพี่น้อง วัดเพิ่นนี่ พุ้นนะเนาะ แต่ว่าบ่ตก เชื่อตู้คำโลดนี่ มันไหลไปเบิดแล้ว ก้อนเมฆพุ้นน่ะ มันไหลไปเบิดแล้ว มันมีเป็นบางส่วนหนึ่ง ถ้าตกก็บล็อกป๊อกแป๊กซื่อๆ ดอกเนาะพี่น้อง ทุกคนแต่เพิ่นก็ย้านกัน ไปเบิ่งลูกชิ้นก่อน 100 ยัง 20 บาทเนาะ เบิด 100 พอ
มีมาทุกห่อทุกรสเลยจ้า
เมื่อกี้คนหลายนะครับ คนหลายกันเลย ทุเรียน ทุเรียน
เหลืองเลยเนี่ยลูก อายุ 14 เนี่ย บอกคนแรกนะ 13 เนี่ย โชคดีจริง มาไม่เลย จริง เมื่อกี้น้องสาวมาดู ซื้อ 14 เนี่ย เปลี่ยนมาดู ไม่แข็งเลย
บาทครับพี่ เลือกกันได้เลยนะครับ บาทเลย
ทุเรียนเนาะพี่น้อง น่ากินทุเรียน ครับผม ชิมเลย ขอบคุณครับ ไปพี่น้อง เมือ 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 บัดนี้ เบิด 100 บาทได้นี่ บ่ได้นะ ไป เราต้องประหยัด ต้องทำความฝันให้สำเร็จนะครับเนาะพี่น้อง เงาะแล้วขายดีเนาะพี่น้องเนาะ วัดพี่น้อง ลงเม็ดได้พี่น้องเอ้ย ลงเม็ดแล้วครับ โอเคเนาะครับเนาะพี่น้อง ตู้คำก็คือสิขอตัวจบคลิปได้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC หมู่เพื่อนเบิดทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปของตู้คำแต่ต้นจนจบ แล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของตู้คำไป ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆ นะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ตู้คำก็คือสิขอตัวกล่าวคำว่าสำบายดีและสวัสดีครับ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเอ้ย